แบบนี้
ครับ
เวลาเรา อันนี้ก็ดึงถุงออกก่อน แล้วเราก็เหยาะเชื้อลงไปหนึ่งเหยาะ หนึ่งเหยาะแบบนี้
อ๋อ
หนึ่งเหยาะเสร็จ แล้วเราก็เอายางเนี่ยค่ะ รัดปากถุง
ครับ
รัดถุง รัดถุงไว้อย่างนี้นะคะ
ไม่ต้องให้มันป่องใช่ไหมคะ
ไม่พองก็ได้ แต่ถ้าเกิดพองอ่ะมันจะเจาะง่าย แล้วเราก็ใช้เข็มหมุด เข็มหมุด เจาะอันเนี้ยยี่สิบห้าถึงสามสิบรู
อ๋อเจาะด้านบน
เราต้องเจาะด้านบน
อืม
ถ้าเกิดเจาะด้านล่าง เวลาเราไปผึ่งไว้เผื่อแบบโต๊ะมีอะไรปนเปื้อน มันจะปนเปื้อนได้ง่าย เราต้องเจาะไว้บนสุด
ครับ
แล้วก็เขย่า เขย่าเสร็จ แล้วก็เอาไปผึ่งไว้แบบเนี้ยค่ะ
ครับ
ดึงตรงกลางขึ้นมาด้วยอีกสิบวัน
อืม
พอครบสิบวันเชื้อจะเป็นสีขาวแบบนี้
ครับ
อันนี้คือเราทำเสร็จสมบูรณ์เนาะแต่ถ้าเกิดทำแล้วมีสีดำสีชมพูสีส้ม
ครับ
แสดงว่ามันเกิดการปนเปื้อน
อื
ใช้ไม่ได้
ม
ต้องเป็นสีขาวล้วนแบบนี้
แล้ว
วิธีเอาไปใช้ก็หนึ่งถุง อันนี้ผสมน้ำยี่สิบลิตร
ครับ
เอ่อ เวลาทำนะคะ เราก็ เนี่ยขยำขยำแล้วก็เทตักน้ำมานิดนึงก่อน แล้วก็เทลงไป แล้วก็เอาซันไลต์ใส่ไปหนึ่งช้อน เพื่อที่จะให้สปอร์กับน้ำอ่ะมันผสมเข้ากันได้ดี
ครับ
มันจะได้ไม่ลอยขึ้นข้างบนเนาะ
ครับ
มันจะขยำสปอร์ออกง่ายเข้ากันได้ดีนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ ขยำให้สีขาวออกมาเยอะที่สุด แล้วก็กรองเอากากออก แล้วก็
อืม
เทที่เราขยำสปอร์ไปใส่น้ำอีกยี่สิบลิตร
ครับ
แล้วก็เอาไปฉีดพ่นในช่วงเย็น เพราะว่าแมลงชอบออกหากินในช่วงเย็น ฉีดพ่นให้โดนตัว
อืม
ค่ะ กากมันก็ไม่ต้องทิ้งก็โรยไว้ที่พื้นได้เผื่อแมลงมันมาเกาะอยู่ที่ใบที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
สปอร์ของมันก็จะ ลักษณะการทำลายของเชื้อเนี่ยคือสปอร์มันอาจจะเข้าไปทิ่มแทงที่ตัวแมลงแล้วงอกเส้นใยออกมา พองอกเส้นใยฟูออกมาแมลงก็จะค่อยๆตายไปเนาะ เบื่ออาหารมันจะกินพวกพืชผักไม่ได้ละ
อืม
แต่อันเนี้ยมันจะใช้ระยะเวลาออกฤทธิ์ประมาณเอ่อห้าถึงเจ็ดวันเนาะ มัน
อืม
แมลงก็จะค่อยๆตายไปตายไป
ครับ
มันไม่เหมือนเคมีหรอกฉีดปุ๊บตายปั๊บ
ครับอันนี้ถ้ายังไม่ได้ใช้เก็บไว้ได้นานไหมครับ
อันนี้ยังไม่ได้ใช้เก็บไว้ในตู้เย็นได้หนึ่งเดือนแต่ว่าถ้าเกิดผสมน้ำแล้วต้องฉีดพ่นให้หมด
หนึ่งเดือน ทันทีอืม
ฉีดพ่นทันที
อันนี้คือข้าวข้าวหนึ่งส่วนน้ำหนึ่งส่วนที่ว่าพอดีกันเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ ให้เสมอข้าวเลย ไม่ต้องเยอะกว่านี้
อืม
ถ้าเกิดเยอะกว่านี้หุงแล้วมันจะแฉะ
ครับ
พอแฉะแล้วอะ เออมันจะสปอร์มันจะเจริญไม่ดี มันจะเกิดการปนเปื้อนได้ง่าย
อืมก็แสดงว่าใช้ข้าวที่เหลือๆอย่างนี้ไม่ได้
ใช่ ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับไทโคก็คล้ายๆกันใช่ไหมครับ
อันนี้ ไตโคก็เหมือนกัน แต่ว่าหัวมันจะต่างกันแค่หัวเชื้อ ไตโคจะผึ่งไว้แค่เจ็ดวัน
อืม ครับ